ก่อนอื่นให้เตรียมสมุดจดเล่มเล็ก ๆ ที่สามารถพกติดตัวได้พร้อมปากกา ตรวจสอบเงินคงเหลือที่เตรียมไว้สำหรับใช้จ่ายในเดือนนั้นมาเริ่มจดกันค่ะ บรรทัดแรกให้ใส่เป็นวันที่ คอลัมน์แรกเป็นรายการสินค้า 2 คอลัมน์หลังเป็นเงินเข้าและเงินออก ให้เขียนรายการแรก เป็นยอดยกมาและใส่เงินคงเหลือที่นับได้ ระหว่างวันถ้ามีรายการรับเงินให้ใส่ในช่องเงินเข้า รายการจ่ายให้ใส่ในช่องเงินออก ทุกสิ้นวันเราจะรวมช่องเงินเข้าและเงินออกนำช่องเงินเข้าหักด้วยช่องเงินออก ได้เงินคงเหลือ เป็นยอดยกมาในวันถัดไป จดทุกวัน เราจะเห็นรายการจ่ายซ้ำๆจ่ายน้อยๆ จ่ายบ่อยๆ จ่ายทุกวัน จดต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกวัน แล้วเรามาค้นหาเงินที่หายไปจากรายการที่จดทุกวัน ทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัวในตอนต่อๆไปกันค่ะ แรก